สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ ไม่ได้เจอกันนานนะมาคุยกันวันนี้บังเอิญว่ามี เมื่อกี้กำลังโพสต์เรื่อง ผมทำระบบถังลมให้ลูกค้าท่านหนึ่งอยู่แล้วก็บอกว่าใครจะทำอ่ะก็สั่งมานะครับก็คือจากแมกกาซีนเดิมเนี่ยนะครับมาอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บไม่นี่แต่ผมก็ต่อระบบถังลมให้คราวนี้ มีคนก็ถามว่าแล้วถ้าเป็นระบบของมารุอิที่เป็นพวกลูกโม่จะทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่อันนี้มันอันนี้คล้ายๆกัน อันนี้จะเป็นของ HFC นะครับตอนนั้นก็ส่งมาทดสอบไปเลยลองทำดูนะครับก็สามารถต่อกับระบบลมได้นะครับมาดูนี่ก่อน พูดถึงเรื่องระบบลมก่อนนะครับนะปึ๊บ เสียบสายเข้าไปนะครับผมก็เปิดวาล์วเบิร์นผมซ่อมปืนอยู่นั่งซ่อมปืนตรงเนี้ยผมก็จะทำระบบลมไว้เพื่อประหยัดแก๊สนะเห็นไหมเงียบกริบเวลายิง เห็นไหม คราวนี้มีคนถามว่า แล้วถ้าเกิด ถ้าให้เอามารุอิมาทำก็ได้นะแต่ว่า ถ้าเป็นพวกมารุอิหรือพวกจีนเนี่ยเกลียวมันไม่ใช่เกลียว M5 อ่ะที่ผมใช้มันคือเกลียว M5 M5 นะครับเป็นเกลียว M5 นะครับพอคราวนี้พอใช้เกลียว M5 เนี่ย พวกมารุอิหรือพวกจีนธรรมดาเนี่ยเกลียวเขาไม่ใช่ M5 พอมันไม่ใช่ M5 ผมก็ต้องมีตัว ตับเกลียวใหม่นี่ผมก็ใช้ตัวนี้ตับเกลียวคราวนี้พอใช้ตัวตับเกลียวเนี่ยจะไปใช้วาล์วเดิมไม่ได้ละนะครับเขาบอกว่าเขาถามผมว่าถ้าเกิด ใช้เกลียว จะสามารถกลับมาใช้แก๊สเหมือนเดิมได้ไหมจริงๆอะผมทำไว้แล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้โพสต์โชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หลายๆอย่างคือผมโดนเบรกผมก็เลยไม่เอามาให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูครับตัว Hybrid นะเป็นยังไงใช้แก๊สก็ได้ใช้ระบบลมก็ได้เล่นอยู่บ้านใช้ระบบลมนะครับออกไปข้างนอกใช้ระบบแก๊สได้อย่างนั้นก็ได้มาดูกันเริ่มต้นเอาสายออกนะทำยังไงผมก็ใช้วิธีกดด้านข้างเนี้ยกดปุ๊บ โอเคไหมปิดวาล์วแล้วกึบนึกว่ายังไม่ได้ปิดวาล์วปุ๊บสายจะหลุดออกไปถูกป่ะเหตุผลทำไมผมถึง มีข้อต่อตัวนี้จริงๆผมวางแผนไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าไอ้ข้อต่อตัวเนี้ยกับไอ้ระบบลมเนี่ยผมมีเหตุผลทำไมผมต้องมีข้อต่อ เพราะผมจะทำ Hybrid ไง คราวนี้ปุ๊บผมก็เลยสร้างตัว วาล์วระบบ Hybrid นะครับเป็นตัวข้อต่อ ถามว่า ผมพยายามทำให้มันง่ายที่สุดนะครับคือคุณไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการใช้มืออย่างเดียวหมุนนะเหตุผลที่ผมบางทีอะผมถึง ใส่ให้ไปปุ๊บอย่างนี้นะเวลาคุณจะถอดออกคุณก็แค่หมุนธรรมดาอย่างนี้ใช้นี่ฮะผมใช้มือเฉยๆนะหมุนธรรมดาอย่างนี้นะ โอเคไหม แล้วก็เอานี่ ตัว Hybrid ผมนะครับ ตัววาล์ว Hybrid นะครับ แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่างแล้วก็ด้วยราคาของวาล์วตัวนี้ ผมพยายามหาตัวที่ถูกที่สุดเพื่อลด cost ถ้าทำมาขายแล้วราคามันสูงเกินปืนไป มันก็ไม่ดีถูกไหม นี่มาดูนะครับ คุณก็เอาวาล์ว Hybrid ใส่เข้าไปนะขอเล่นก่อน มองไม่ค่อยเห็น เห็นไหมแค่ทำรีวิวฟ้าคืนแล้วเขาไม่อยากให้ผมรีวิวนะบางคนเขาไม่อยากให้ผมรีวิว <laughs> แป๊บนึงโอเคนะผมก็ใช้มือหมุนธรรมดา นี่มือผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยนะใช้มือธรรมดานะครับคุณก็เติมแก๊สปัญหาคือว่ามันยาวออกมาบางทีมันก็ดูน่าเกลียดนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่เป็น magazine ก็แม็กอันนี้สำหรับเล่นในบ้านสิใช่ไหม คุณจะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สไม่ต้องเปลืองอะไรนะครับ นี่คือระบบ Hybrid นะครับใช้ได้ทั้งแก๊ส และระบบลม ในลูกโม่ก็ทำได้นะจริงๆผมกำลังทดสอบ ในระบบ CO2 นะครับผมแต่ว่าปัญหาคือว่า ไอตัวจับลูกมันจับค่อนข้างแน่นนะครับก็เลยข้ามไป CO2 ก็ไว้เป็น CO2 อย่างนั้นดีแล้วนะครับโอเคเลิกเล่นนะครับบังเอิญตอนนี้แก๊สมันอยู่เยอะหน่อยใช้มือหมุนนะครับ เห็นไหม โอเคออกหมดละ เอาวาล์วเดิมใส่ โอเคไหม ก็กลับมากลายเป็นระบบลม นี่ใช้มือเปล่านะ เหตุผลที่ผมมีข้อต่อเพราะเหตุนี้ นะครับนะเพราะผม วางแผน <laughs> ยาวไว้นิดนึง โอเคสายเสียบเปิดวาล์วลม คราวนี้กลับกัน ถามว่าแล้วอย่างนี้ก็ใช้กับพวกแก๊สได้ไหมพวก magazine ที่มีการ blowback เดี๋ยวนะ เอานี้วางก่อน มาดูกับเจ้าตัว ERC Glock 17 นะครับนี่ตัวนี้มาตั้งแต่ตอนเป็นตัวต้นแบบแล้ว เปิดวาล์วอันนี้จะเอาให้ดูก่อนนะ ปึ๊บ ลูกหมดสไลด์ค้าง โอเค โอเค โอเคนะ อันนี้ปกติระบบลมปกตินะโอเคปิดวาล์วก่อน แล้วเรามาใช้ตัว Hybrid นะครับอยากจะเล่นแก๊ส โอเคนะหมุนวาล์วออกอย่างที่บอกครับถอด magazine ออกก่อน หมุนวาล์วออกอย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วดีไซน์ไว้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า มีคนเบรกก็เลยหยุดก็ได้ไม่ว่ากันนะครับใส่กลับเข้าไปนะครับ นะ นี่ขอเล่นก่อน ต้องสลับคนตาดี <laughs> โอเคนะ จบใส่แก๊ส ใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะ ได้ยินเสียงแก๊สเข้าไปไหม โอเคไหม ตั้งแต่ใช้ไอ้ระบบลมนะผมนั่งซ่อมปืนนี่ผมประหยัดแก๊สไปได้เยอะมากเลยไม่งั้นนะผมมีอย่างต่ำนะ2 วัน 1 กระป๋อง <laughs> ซ่อมเยอะมากโอเคไหมดู ตอนนี้เป็นระบบแก๊สโอเคใส่ตูน Hybrid แล้วโอเคไหม โอเคไหม อยากเล่นแก๊สก็เล่นได้อยากจะเล่นระบบลมก็เล่นได้ นะโอเคป่ะแต่ตัว Hybrid ยังไม่ได้ทำออกขายนะครับเห็นมีเพื่อนก็ถามมีคนถามว่าจะแปลงกลับมาเป็นระบบแก๊สเหมือนเดิมได้หรือเปล่ายุ่งยากไหมจริงๆอ่ะตัว Hybrid มันแก้ได้นะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับขออภัยที่ช่วงนี้ไม่ได้รีวิวอะไรเพราะมันไม่มีอะไรใหม่ให้รีวิวอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูนะบางตัวมันซ้ำๆอ่ะเหมือนกับก๊อก 19X สีดำเคยรีวิวไว้แล้ว พอสีทรายมาผมไม่รู้จะรีวิวทำไมเพราะข้างในมันคือตัวเดียวกันนะและอย่างหนึ่งตอนนี้เราไม่ออกยิงนอกบ้านนะ1 ปีเราขอ1 ปีนะคือน้องข้างบ้านเพิ่งเกิดนะครับเกรงใจฮะเดี๋ยวเขาตกใจนะผมเคยมีลูกผมเข้าใจไงโอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวดูอีกโอเคนะสวัสดีครับ